นี่เป็นผลการสำรวจที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยร่วมกันทำขึ้นกับสำนักวิจัยและพัฒนากำลังคนด้านสุขภาพ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าในเรื่องของภาระงานเนี่ยจะมีบุคลากรทางการแพทย์หรือคุณหมอที่ไม่พอใจในเรื่องของการทำงานมากถึง
ค่ะ
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่พึงพอใจจะมีอยู่เพียงแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองต้องบอกว่าแพทย์กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เพิ่งจบการศึกษาในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งคุณหมอเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือเป็นคุณหมอที่เพิ่งจบการศึกษามาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าผลการสำรวจนี้จะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมไปเจอในสนามข่าวจริงๆนะครับในส่วนของรายได้เนี่ย จะไม่พึงพอใจอยู่แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่รู้สึกกลางๆก็คืออาจจะไม่ได้พอใจมากแต่ก็ไม่ได้แย่มากเนี่ย
ค่ะ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามาดูในเรื่องของสุขภาพจิตก็จะพบว่า
อืม
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะไม่พึงพอใจแล้วก็จะอยู่ในระดับปานกลางแต่คนที่มีความสุขกับการเป็นหมอจริงๆเนี่ยจะมีอยู่แค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองท่านที่ผมเห็นภาพรวมตรงนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าคนเป็นหมอนี่เขาทำงานกันแทบจะไม่มีความสุขเลยหรืออย่างไรนะครับเมื่อเห็นตัวเลขแบบนี้ดูสีแดงจะมากกว่าฝั่งพึงพอใจด้วยซ้ำไปครับ
ค่ะ